สวัสดีค่ะมาค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับเอย Tutaphafan กาแฟคือเก่าค่ะแต่อยู่ที่ท่าเรือเด้อจ้ะเด้อ ลม ลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะแดดอุ่นๆมีแฮงมีแฮงเบิ่งฟังเสียงลมเด้อจ้ะเด้อ อุ้ยสดชื่นขนาดเลยมา กินกาแฟนำกันค่ะ จับขาตั้งกงเนาะค่ะเนาะย่านลมมันมาแล้วมัน พัดล้มนะคะมา มีแฮงกันนะคะโอ้ยสดชื่น อากาศดีคนก็ล่องเรือหลายหลาย นั่งทาแฟนเอออยู่ทางเทิงเด้อค่ะเพราะว่าเพิ่นทาสี ทาสีเอยก็บ่ได้ซอยดอกค่ะเพราะว่าเพิ่นอยากทำเอง เว้นแต่อยู่นำห้องเครื่องเอยจังเป็นคนทา สะอดลมเนี่ยค่ะมีแหงล้นเหลือมาเด้อมากินกาแฟอุ่นๆนำกันค่ะ เพื่อนๆคือมีแต่ความ สุขเนาะค่ะเนาะสุขภาพแข็งแรงกันทุกครอบครัวเลยเด้อจ้ะเด้อผู้เลิกเป็นไข้ก็เซาไวๆค่ะ นั่งเอาบรรยากาศอยู่ท่าเรือลมพัดเย็นๆซะเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อัน เพื่อนบ้านตุ๊กตาก็มา มาเรือเด้อค่ะ มาสงสัยมาทำงาน เอาคนมานำสี่คน อยู่ทางพุ่นค่ะ สงสัยพนักงานหรือว่าเออว่าเป็นพนักงานนะคะเพราะว่าคนนั้น โอ้นี่เพิ่นออกมาเบิ่งละ สี่คนห้ากับเจ้าของเนาะค่ะเนาะสงสัยมาทำความสะอาดแล้วก็มา เก็บหันเก็บนี้เอ่ยว่าแล้วก็แต่ว่าเพิ่นอยู่น่ะมัน มันได้ซ่อมแซมใส่ค่ะน้ำเรือข้างใน โอ้ยลม
Is mijn zaag al weg en dat pakkie?
Ja. Die, wij werken wel, ja?
Nee.
De, de zaak die is uh, beneden daar. Oh, moet nog wat maken. Is te lang.
Nee, ik ga gelijk watjes maken voor die, uh, deze uh, gaat toch weg dus. Daar heb ik niks aan. Voor die ramen.
Oh, oké.
Ik kan er zelf wel.
Ja. Eén, tweede.
Klein, klein cameraatje.
Ja, ook klaar. Ja. อ่ะสำเนียงก่อนเนาะ